สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noob Story นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะไม่ได้มาเล่นเกมนะแต่ว่าจะมาอ่า Q&A ให้เพื่อนๆทุกคนก็แล้วกันนะก็คือการตอบคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับในเกมอ่า Dead Rails นะครับนั่นเองเนาะก็มีผู้ติดตามนะครับหรือว่ามี เอฟ ซี น้องๆนะครับถามคำถามเข้ามามากมายนะครับพี่ก็ไม่ได้เมินนะครับแต่ก็ตอบหมดทุกคำถามนะครับแต่ตอนนี้คือตอบไม่ไหวนะครับเพราะว่าถามเข้ามาเยอะมันก็เลยเกิดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยทุกคนนะฮะมาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับไม่เห็นเกาะตัวได้ไงอาอาชีพผู้เอาชีวิตรอด แปดสิบ เค โซโล่ใช่ไหมก็คือณเวลาสองนาทีสามสิบห้าวินะครับที่เข้าร้านด็อกเตอร์นะครับร้านหมอนะครับไอ้ที่เห็นนะไม่ใช่เกาะแต่เป็นแจกันนะครับอ่าฮะก็อ่ะกดหัวใจให้นะครับสำหรับคำถามนี้พี่ตอบไปแล้วนะครับคำถามต่อไปนะครับผมเคยเจอธนาคารสี่แห่งในหมู่บ้านเดียวตอนนี้นะครับธนาคารเขาปรับให้เจอธนาคารทุกหมู่บ้านแล้วนะครับการที่เราเจอธนาคารสี่แห่งในหมู่บ้านเดียวเนี่ยเป็นไปได้ยากแล้วนะครับส่วนมากจะเจอแค่หนึ่งธนาคารหรือว่าสองธนาคารนะครับอ่ะฮะก็กดหัวใจนะครับต่อมาผมเข้าแล้วไม่มีมีดนะครับอ่าอยู่ในคลิปของอาชีพแวมไพร์ แปดหมื่น เมตรคนเดียวนะครับพร้อมเทคนิคก็มีดแวมไพร์นะครับเมื่อน้องๆเพื่อนๆนะครับซื้ออาชีพแวมไพร์มาแล้วเมื่อเริ่มเกมด้วยอาชีพแวมไพร์เนี่ยเขาจะมีมีดตกมาให้เราเลยนะครับลองมองข้างตัวดีๆเออแต่ถ้าไม่มีมีดแวมไพร์ตกมาเนี่ยลองสังเกตอาชีพของตัวเราเองนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้อาชีพเราอ่ะเป็นอาชีพแวมไพร์หรือเปล่านะครับเขาจะมีมีดตกมาให้เลยนะไม่ใช่เป็นกล่องนะครับแต่เป็นมีดเลยสังเกตรอบๆข้างตัวเราให้ดีนะครับอ่ะอันนี้ตอบแล้วกดหัวใจนะครับพี่ครับระหว่างแวมไพร์กับนักเอาตัวรอดอาชีพไหนเก่งกว่านะครับก็มีน้องคนหนึ่งมาตอบให้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับเขาบอกว่าส่วนตัวผมถ้าชอบ damage ทุกอย่างแรงเลือกอยู่รอดชอบความเร็วเลือกแวมไพร์อ่าฮะสำหรับพี่นะครับแนะนำให้ไปดูคลิปรีวิวอาชีพก่อนทั้งเจ็ดอาชีพนะพี่ทำไว้แล้วแล้วก็ลองค้นหาตัวเองซิว่าเราชอบอาชีพไหนนะครับแต่ถ้าให้พี่แนะนำก็จะคล้ายๆน้องคนนี้นะครับที่ตอบตอบแทนพี่ไปนะก็คือลองเลือกอาชีพเอาตัวรอดดูนะครับถ้าอาชีพนี้ไม่สะใจก็ลองไปเล่นแวมไพร์ดูแต่ถ้ายังไม่ถูกถูกใจอีกนะครับก็ยังมีอีกหลายๆอาชีพที่ให้เราเลือกเล่นนะครับลองหาสไตล์การเล่นของตัวเองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นหมอเล่นนักบวชนะครับแต่ละอาชีพก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็ขอบคุณน้องคนนี้มากนะครับอ่ะก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยคำถามนี้นะฮะผมอยากหนึ่งหนึ่งด้วยครับ <laughs> อ่าฮะอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับคนนี้อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตอบกลับแล้วกันเดี๋ยวพี่พร้อมเดี๋ยวค่อยมาเล่นด้วยกันนะครับอันนี้อย่าเพิ่งกดนะอ่ะ map อัปเดตตอนไหนเนี่ยพี่จะไลฟ์เล่นกับคนดูอีกตอนไหนพรุ่งนี้ไหมวันนี้วันที่อะไหรวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ยี่สิบสองน่าจะไลฟ์อยู่นะครับอ่ะฮะเดี๋ยวถ้าพี่ว่างเดี๋ยวพี่มาไลฟ์ดูเล่นกับคนดูด้วยแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้อ่า โอ พี เหรออาชีพแวมไพร์เมื่อเขาถือปืนระดับ S ใช่ไหมใช่ครับอันนี้ โอ พี มากนะครับลากแวมไพร์ทั้งหมู่บ้านแล้วก็ยิงเปี้ยงเดียวนะครับจบเจ้าไม่ต้องเล้าหรืออ่ะตอบไปนี่เรียบร้อยนะครับวิวน้อยจังจ่าเออแปลกๆนะครับช่วงนี้วิวน้อยนะครับจากตอนที่เราลงอ่าเกม Dead Rails นะครับก็มียอดวิวทะลุถึงหมื่นถึงสองหมื่นนะครับตอนนี้ก็น้อยจริงนะครับขนาดลง Dead Rails แล้วก็ประมาณ สองสามพัน คนสงสัยคนเบื่อจ่าแล้วมั้งสงสัยคนเริ่มเบื่อพี่แล้วนะจังหวะนี้อ่ะมาพี่ครับถ้าเราไม่ไปสร้างนิโคลัสเทสตอน แปดหมื่น เราจะเจอไหมครับแล้วถ้าไม่เจอเราจะผ่านไหมครับคือจะบอกอย่างนี้ครับถ้าเราไม่เข้าตึกแดงเพื่อไปสร้างนิโคลัสเทสนะครับเราก็จะไม่เจอตัวบอสนะครับแต่ถ้าเราสร้างเราก็จะเจอผ่านไหมผ่านคือตอนเนี้ยเกมอ่ะมันให้เราเลือกสองแบบนะครับว่าจะสู้กับบอสหรือจะสู้กับเหล่าซอมบี้นะครับอันนี้เลือกได้สองอย่างถ้าไม่สู้กับบอสก็เอาสมองบอสอะไปขายได้แต่ถ้าจะสู้ก็ต้องประกอบแล้วก็ทำพิธีกรรมให้มัน <laughs> เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับอ่ะนี่ไงมีน้องคนตอบว่าไม่เจอครับจะเจอซอมบี้แทนผ่านเหมือนเดิมอ่าขอบคุณมากครับอ่ะต่อมาครับพี่ครับพี่ทำ quest สอนได้ไหมสอนได้ไหมสอนได้นะครับสอนได้ถ้าจะให้พี่ทำทุก quest เลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ทำทุก quest สอนในทีเดียวเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะตอบไปแล้วนะครับพี่ครับมีวิธีตั้งค่าให้ไม่ต้องกระโดดเองไหมครับเวลาเจอเนินมันชอบกระโดดเองเหรออันนี้ไม่แน่ใจอ่ะเออต้องลองต้องต้องลองศึกษาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปค้นหาข้อมูลเดี๋ยวจะมาตอบให้อีกทีนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนเอ่อที่ยิงอะไรของหมาป่า <laughs> จะจะถามว่าพี่ยิงอะไรของหมาป่าใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ใช่ครับพี่จับหมาป่ายิงเป้านั่นเองน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับพี่จับหมาป่าทำหมันไม่ได้เรียบร้อยนะฮะ <laughs> อ่ะพี่ทำคลิปสนุกมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็ฝากกดติดตามพี่ทุกคลิปละกันนะครับบางทีไม่ได้ลง Dead Rails ก็จะไปลงคลิปอื่นๆเกมอื่นๆของ Roblox นะครับก็ฝากน้องๆช่วยดูพี่ด้วยกันนะครับก็คือการสนับสนุนพี่แล้วแหละจังหวะนี้นะกดหัวใจให้นะครับแล้วก็นาทีที่แปด ห้าสิบวิโหตรงนั้นโคตรแข็งแรงอ่ะโดนไปหกนัดถึงตาย <laughs> ก็น่าจะเป็นจังหวะที่พี่ยิงเป้าพี่โตใช่ไหมเออผมโดนฟ้าผ่าห้ารอบโดยการใช้แวมไพร์เพื่อนอีกคนใช้อาชีพนักเอาตัวรอดแล้วมันยืนกลางแจ้งกับผมห้ารอบฟ้าโดนผมห้ารอบดวงลบเก้าเก้า <laughs> เอออันนี้ดวงจริงๆนะดวงดวงไม่ดีจริงๆนะครับคือแบบว่าสองอาชีพนี้มันไม่ได้โดนคูณสิบฟ้าผ่าใช่ไหมเออมันไม่น่าจะโดนถึงขนาดนั้นนะครับอ่ะราคาเท่าไหร่ครับราคาอาชีพผู้เอาตัวรอดเหรอน่าจะอยู่ที่ เจ็ด สิบห้า เจ็ดสิบห้า บอลถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับอ่ะอ่าอุ้ยเฮ้ยลุงคนดังว่ะทุกคนคนดังมาดูช่องช่องพี่ด้วยอ่าวันแรกอะไรวะวันแรกพอทนวันหลังพอเลยมันก็มีทุกหมู่บ้านเหมือนเดิมอ๋อ สำหรับธนาคารใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขออธิบายคลิปนี้ก่อนนะครับสำหรับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือวันนั้นน่ะพี่ตื่นขึ้นมาใช่ไหมเพิ่งจะรีวิวไปตื่นขึ้นมาปุ๊บตกใจฮะมัน nerf อีกแล้วเหรอธนาคารหายอีกแล้วเหรอแต่เปล่านะครับก็คืออาชีพนักเอาตัวรอดเนี่ยเขาไปปรับให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นส่วนธนาคารนะครับเขาเอาออกไปเพื่อจะไป renovate ใหม่นั่นเองนะครับ renovate แล้ว renovate อีกนะครับอ่ะประมาณนี้โอ้โหสุดยอดอะเล่นคลาสซอมบี้อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับโซยเหรออ๋อ โอ้โหสุดยอดอะเล่นคลาสซอมบี้โซยในอะไรวะโคอ้ายใครเข้าใจ <laughs> ช่วยพี่หน่อยแล้วกันคำถามนี้นะครับ <laughs> เอออ่ะปวดใจไปนะครับพี่ครับนักบวชควรอยู่ระดับ S ถ้าเล่นคู่กับคาวบอยให้คาวบอยขี่ม้าล่อซอมบี้มาทั้งเมืองแล้วปาน้ำยาคือหมดเลยเออพี่หนึ่งขวดต่อหนึ่งเมืองใช่ไหมอ่าก็ใช่ครับถ้าเล่นกับเพื่อนก็สนุกสนุกนะครับให้ให้เพื่อนล่อนะครับให้เพื่อนล่อซอมบี้แล้วเราก็ปาน้ำมนต์ Holy Water ใส่นะครับก็หมดเหมือนกันแต่ว่าถ้าไปดูคลิปที่พี่เล่นล่าสุดนะครับก็คืออาชีพแวมไพร์กับปืนสายฟ้านะครับแบบนั้นก็สนุกเหมือนกันวิ่งล่อซอมบี้ทั้งหมู่บ้านแล้วก็เปี้ยงนะครับจบเจ้าไม่ต้องเล้าหรือนะครับเกรียมเหมือนกันนะทีเดียวเจอผมมาจ่าเฮ้ยมีเด็กมาท้าจ่าอีกแล้วอ่ะไอ้นี่มันลองของนะครับอยู่ในคลิปหนึ่งหนึ่งหรือจะตะลุมบอลนะครับอันนี้ก็คือเล่นเกม The Strongest นั่นเองทุกคนอ่ะอ่ะคนนี้มาโว้อ่ะก็โว้ก็โว้เราวะจังหวะนี้อ่าสี่นาทีผมโซโล่จบด้วยคลาสนี้เหรอคลาสอะไรวะไม่เป็นไรกดหัวใจไปก่อนนะครับจำไม่ได้ว่าสี่นาทีเรารีวิวคลาสไหนไปนะผมจัดการหมาป่าและแวมไพร์ในปราสาทแวมไพร์หมดแล้วแต่เน็ตผมมันไม่ค่อยดีเลยหลุดผมเลยอดเก็บใบแดงเลยโอ้ my god เสียใจด้วยไอ้น้อง <laughs> คนนี้คุ้นเหมือนเล่นวันนี้เลยอ๋อคุณพี่ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะขอบคุณมากครับก่อน buff ใช้แวมไพร์แล้วใช้ขวานหรือใช้แวมไพร์มาตีสิทธิเท่ากันใช่ไหมเออใช่ใช่ครับก็คือตอนนั้นน่ะแวมไพร์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไม่ว่าจะอาชีพไหนนะใช้พวกที่เขาให้มาตีห้าทีทุกอาชีพใช้ขวานหรือว่าใช้ดาบนะครับตีสี่ทีทุกอาชีพเมื่อเขา buff แวมไพร์ขึ้นมาแวมไพร์เขามี skill ติดตัวของเขาคือใช้อาวุธประชิดแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่แวมไพร์ถืออาวุธประชิดแล้วจะตีแรงกว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยมันก็สมควรแก่อาชีพนี้แล้วนะครับน่าจะมีคลาสนักแม่นปืนเออถ้ามีนะถ้ามีนะมันควรซูมได้ด้วยนะครับและมันจะสนุกมากจริงๆพี่อยากให้เขาเพิ่มปืนกลมาด้วยนะเออจะกี่บอลก็จัดมานะครับแบบปืนกลเล็งแล้วยิงกาดแบบตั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 บ น่าจะสนุกนะครับอ่าต่อมานะครับมันบุกหมู่บ้านดีนะพี่มันย่องไปขโมยได้ใช่ครับอ่าอาชีพซอมบี้เป็นอาชีพที่ซอมบี้ด้วยกันเนี่ยจะมองเห็นในระยะแคบขึ้นก็คือปกติถ้าเราใช้อาชีพอื่นมันจะเห็นเราแต่ไกลเลยใช่ไหมแต่อาชีพซอมบี้เนี่ยมันจะลดการมองเห็นของพวกซอมบี้ด้วยกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอยู่ที่ว่ามันเอาตัวรอดไม่ได้เท่ากับอาชีพอื่นๆนะครับวิ่งก็ช้าแถมใช้น้ำมันงูไม่ได้นะครับไอตัว Snake Oil นั่นแหละทุกคนข้อเสียที่ร้ายแรงนะครับอยากเล่นด้วยจังเลยครับเข้า Discord มาได้เลยนะครับสากยะอะไรวะเนี่ยสากยม <laughs> สากยมุนีหรือเปล่าเออเข้า Discord มาได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นกับพี่นะครับเข้า Discord มาได้เลยนะครับหรือไม่ก็อ่าเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดนะครับถ้าเห็นพี่ไลฟ์สดอยากจะเล่นกับพี่ก็เข้ามาได้นะครับ อ่ะตอบไปแล้วนะอันนี้สติกเกอร์น้ำตาตกใช่ครับอันนี้คือน้ำตาตกนะครับหน้าจอคอมเกือบแตกบอกเลยตอนเล่นอาชีพซอมบี้อ่าเมื่อวานใครร้อง <laughs> เมื่อวานใครร้องไห้ <laughs> ไม่มีไม่มีนะฮะอ่ะเรามาอ่านคอมเมนต์ใหม่สิคอมเมนต์นี้คือยาวยาวยาวเกินนะครับอ๋ออ่าไม่มีอาชีพเท่ากับวัยรุ่นสร้างตัวบาทหลวงเท่ากับพระคนขับรถไฟเท่ากับเด็กแว้นเกาะหนักเท่ากับรับตีนผู้เอาชีวิตรอดเท่ากับเด็กช่างนักเสี่ยงโชคเท่ากับนักพนันซอมบี้วัยรุ่นหากินใช่ไหมเออตีไปวิ่งตีไปกินไปใช่ไหมแวมไพร์โจรวิ่งราวทรัพย์ใช่ไหมคนงานเหมืองอ่าเบี้ยวไมครับแล้วก็นักปาระเบิดไฟเด็กเล่นไฟคาวบอยเด็กเบี้ยว <laughs> หมอเท่ากับซับหัวร้อนเอออ่าวิศวกรรถไฟเท่ากับช่างก่อสร้างใช่ไหมผมเล่นเกมเดียวทำสาม quest เสร็จหมดและเป็นเกมที่ใช้โชคหมดไปแล้วด้วยเสร็จเพราะเซิร์ฟหน่วงต้องเดินตีนเปล่าฮะคืออะไรใช้ม้าก็ไม่ได้เดินสี่ชั่วโมงโอ้โหจริงอ่ะเดินสี่ชั่วโมงมามากันสามหายหนึ่ง <laughs> อ่าไม่แปลกครับพี่มาสิบเหลือสามก็ยังมีนะอ่าพี่ครับขอ add พี่ได้ไหมครับอ๋อใช่ครับ add add มาเลยครับถ้าเข้า Discord ได้ก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับอ่าผมทำ quest ผ่านหมดแล้วครับพี่อ่าดีใจด้วยครับพี่จะไลฟ์สดเล่นกับ เอฟ ซี ตอนไหนครับน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองไหมอ่าเดี๋ยวถ้าเห็นพี่ไลฟ์ก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับอืมอ่ะกดไปสนุกขนาดไหนสนุกจนตายยกแก๊งอ่าฮะใช่ครับจังหวะพาเพื่อนๆหรือพา เอฟ ซี เล่นนะครับในโพสต์นี้เนาะก็โอ้โหมั่วมากนะครับเกมนี้บอกเลยเห็นพี่ทรมานแล้วอิ่มใจโอเคน้องชายเย่พี่ทรมานแล้วนะฮะรักพี่มากแต่ละคนขออาชีพแวมไพร์หน่อยครับพี่อันนี้จัดให้แล้วนะครับเพิ่งจัดให้วันนี้เลยอาชีพนี้คือซิกมาใช่ไหมซอมบี้ฉันไม่ต้องการยาเหมาะสำหรับคนอ่อนแออ๋อ คือจะบอกว่ายามีไว้สำหรับพวกอ่อนแอใช่ไหมโอเคพี่ยอมเป็นคนอ่อนแอก็ได้วะ <laughs> ไม่มี Discord หาสมัครดูนะครับตาม Google ลองหาข้อมูลใน Google ดูนะครับถือมอนบังดวงอาทิตย์ได้นะครับไม่ได้โดน damage ใช่มันถือได้มันถือมอนถือป้ายบังได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์ด้วยนะเพราะฉะนั้นมันลำบากเราต้องพกน้ำมันงูดีกว่านะครับอาชีพแวมไพร์ก็สนุกสนุกนะครับอยากเล่นแต่ไม่มีดิสครับเอออันนี้น่าเสียดายนะครับก็ลองไปหาสมัครดิสมานะครับจริงๆถ้าทำ quest ผมจะแนะนำอาชีพคาวบอยนะครับเพราะจะได้ม้ามาตั้งแต่ต้นเกมทำให้ผ่านได้ง่ายแบบไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงแค่ขี่หลบพวกโจรและจุกพวกแวมไพร์แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับจะได้ทั้งสาม quest เลยไม่ฆ่าไม่ใช้รถไฟไม่ตายเล่นคนเดียวก็ได้ครับอ่าใช่ครับถ้าใช้อาชีพนี้ก็สามารถทำได้สาม quest เลยแต่ว่าอย่าลืมนะคือบางคนเขาไม่มีใบแดงนะครับหรือว่าไม่ไม่มีเงินบอลนั่นเองนะครับพี่ก็เข้าใจจุดนี้อยู่นะส่วนคือพระจันทร์แดงเนี่ยเราต้องระวังให้มากเพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่านะครับเวลาเราขี่ม้าเนี่ยพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านหลังเราอ่ะมันจะสะสมขึ้นเรื่อยๆสะสมขึ้นเรื่อยๆสะสมขึ้นเรื่อยๆมาแล้วมันก็จะวาร์ปเข้ามาหาเราถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นถ้าเราไม่มีบอลเพื่อซื้อน้ำมันงูในตอนต้นเกมเพื่อไปกินนะครับเราก็จะตุยนะครับจังหวะนี้ก็โอเคอยู่นะครับได้ได้อันนี้ได้นะครับแต่ต้องมีบอลเงินบอลซื้อน้ำมันงูไปด้วยนะครับ สองหมื่น เอ็ม อีอย่างนอกอ่ะประมาณนี้แล้วกันส่วนคำถามสุดท้ายนะครับอันนี้สองวันที่ผ่านมาพี่ไม่ขออ่านแล้วกันรู้สึกว่าจะ หยาบคายไปนิดนึงนะครับก็ผ่านแล้วกันคำถามนี้นะครับอ่ะก็ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ Q&A พี่ก็สนใจทุกคำถามนะครับสนใจทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับไม่เมินไม่เมินนะครับไม่ไม่เมิน เอฟ ซี แน่นอนจังหวะนี้แต่ว่าช่วงนี้นะครับคำถามมันเยอะซะเหลือเกินนะครับก็พยายามตอบให้อยู่จนตอบไปหมดก็เลยเกิดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี น้องๆ เอฟ ซี นะครับที่คอยให้กำลังใจพี่ด้วยก็แล้วกันนะครับอยากให้พี่เล่นเกมไหนหรือว่าเล่นอาชีพไหนก็ลองคอมเมนต์มาละกันนะครับเดี๋ยวพี่จัดได้ก็จะจัดให้ส่วนเรื่องการไลฟ์สดเนี่ยก็วันที่ยี่สิบสองละกันหรือว่าพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปลงให้ดูนะครับอ่ะมีความคิดเห็นยังไงก็จัดมาว่ามาเดี๋ยวพี่จัดไปตามคำขอละกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับสวัสดีครับ